สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในเรื่องการทำฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่ก็คือการนำเอาไข่ไปหมักด้วยจุลินทรีย์ให้เกิดขบวนการย่อยสลาย และขยายเชื้อของจุลินทรีย์ให้เพิ่มมากขึ้น เมื่อเรานำไปใช้กับพืชผักสวนครัว หรือไม้ดอกไม้ประดับที่เราปลูกเอาไว้ จะทำให้เขาเจริญเติบโตงอกงามได้ดีสำหรับวัสดุหมักก็หาง่ายมีดังต่อไปนี้ครับ นั่นก็คือไข่ไก่1ฟอง นมเปรี้ยวที่มีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสคาเชอิชิโรตา1ขวด แล้วก็น้ำตาลทรายแดงที่ผมละลายในน้ำแล้วนะครับ1ช้อนโต๊ะ อย่างที่4ก็คือน้ำล้างข้าวหรือน้ำซาวข้าว ที่บ้านผมกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ เพราะฉะนั้นที่บ้านผมน้ำล้างข้าวจึงเป็นสีแบบนี้ครับ เมื่อเรารู้จักส่วนผสมต่างๆแล้วคราวนี้เราก็จะมาเริ่มต้นหมักกันเลยนะครับ เริ่มจากการนำไข่เนี่ยลงไปในขวดก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะตีไข่นี้ให้มันแตกละลายไปกับน้ำนะครับ แล้วผมก็จะเขย่าขวดเพื่อที่จะให้ไข่มันละลายกับน้ำนะครับ โอเคดูครับมันละลายได้ดีเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดนี้ลงไปในขวดเพื่อที่จะหมักครับ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็ปิดฝาเขย่าอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ส่วนผสมทั้งหมดมันเข้ากันได้ดีครับ โอเค หลังจากนี้เราก็หมักเอาไว้เป็นเวลา 3 วัน ฟังชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมักแค่ 3 วันเท่านั้น ในทุกวันเราก็ควรจะมาเขย่าแบบนี้ พอเขย่าเสร็จแล้วก็คลายฝาเกลียวทุกวันนะครับ เขย่าทุกวัน คลายฝาเกลียวทุกวัน ครบ 3 วันสามารถใช้ได้เลยสำหรับขวดนี้ผมหมักครบ 3 วันแล้วนะครับ เวลาเราจะใช้อัตราส่วนในการใช้ก็คือ 1 แก้วต่อน้ำ 20 ลิตร จะฉีดพ่นทางใบหรือราดรดลงพื้น เพื่อเป็นอาหารให้กับรากของพืชของต้นไม้ของผักของเราได้เลยนะครับ มันจะไปช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับพืชผักสวนครัวของเรา เหมือนกับมนุษย์นะครับ ที่ทานไข่เข้าไป และมันมีประโยชน์ต่อร่างกายของมนุษย์ และมันก็มีประโยชน์ต่อพืชด้วยเหมือนกันครับ ส่วนการเก็บรักษานั้นให้เก็บไว้ในที่ร่ม แล้วก็เก็บได้ไม่เกิน 1-2 เดือนครับสำหรับระยะเวลาในการใช้เราอยากจะเร่งให้เขาเจริญเติบโตได้เร็ว ก็ใช้ 5 วันต่อ 1 ครั้ง พืชผักสวนครัวและก็ไม้ดอกไม้ประดับที่เราปลูกเอาไว้ในกระถาง ก็จะสวยงามโตเร็วเลยครับ ขอบคุณพี่ๆเกษตรกรทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าพี่ๆเกษตรกรทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ